สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ยายอ้อยค่ะมาตำมะม่วง กินกับข้าวยายอ้อยฝากมะม่วงไว้แล้ว ยายอ้อยไปใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยยางแล้วกลับมาแล้วอีหามาตำมะม่วง กินกับข้าวเนี่ยยายอ้อยใส่ขิง ตำกันเด้อ ส่วนมากยายอ้อยใส่แต่นี่แต่ขิงเลยจ้ะ เห็นแล้วนะ ซักเนี่ยมันมันใหญ่มันยาวเอาอิงบ้าไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวอ้อยหาตำ ใส่ปลาร้า มะม่วงมันซุปเนาะใส่ปลาร้าในนี้ไล่ๆในจักหน่อย ใส่น้ำตาล มีแมงมุมน้อยนะ เห็นปะจ๊ะ ตำมะม่วงกินกับข้าวสวยจ้ะ ชิมกันเด้อจ้ะ อืมพอแล้วจ้ะ มามาเฮกัน กินมาเนาะแต่มันอาจจะบ่มีอัน น้ำไปได้หรอกจ้ะ มาวันนี้มากินกันค่ะตำมะม่วงตำมะม่วงกินกับข้าวเที่ยง มาได้กินกันจ้ะวันนี้ กับผัก อันนี้จ้ะ <laughs> ผักเน่าลวก ก็มีอันใบอีเลิศจ้ะ อากาศครึ้มจ้ะ จ้ะ มาแข้ง <laughs> อันนี้การพูนจ้ะการพูนเอาวางไว้ที่เลยเนาะ การพูนจ้ะเนี่ย แล้วก็มี ผักกระหินแก โรยไปเลยจ้ะ มักกะเทศมักอันผักกระเทศนั่นแหละจ้ะมักกะหินแกจ้ะ นี่ก็ได้ จะมาแข่ง ข้าวไอ้อ้อยก็อาจตั้งไว้ข้างๆใช่ไหม แล้วก็มีของว่านนะ ข้าวโพดกวนเดี๋ยวอ้อยกวนเมื่อวานนี้แต่ว่าบ่หันได้หาเพื่อนๆเฮ็ดลองเบิ่งอยู่ อันนี้ยายอ้อยปลูกไว้ในบ้านยายอ้อยเฮ็ดซ้ำฟากอันอยู่ไห้ยังบ่หันหอเฮ็ดอยู่ มันก็ข้าวโพดกวน ไว้ทางลุมก็ได้เอาไว้ลุมก็ได้เนาะค่ะเนาะ มากินกันจ้ะ ตำมะม่วง ภาพก็อีเป็นเดียวมืดเดี๋ยวแจ้งเลยเลยค่ะเด้ออากาศครึ้ม อืม อันหุ่นก็ลอกแบบนี้ก่อนจ้ะ จ้ะ ของข้างนี่แหละ ข้าวฟูนมันเป็นเส้นเดียวค่ะ เอาฮอน มาเด้อจ้าเด้อ กินตำมะม่วง กินตำมะม่วงครับ ข้าวหมูสวย อันนี้ก็เรียกผักเนาจ้ะหรือผักชะอมนั่นแหละ อืม ปุ๋ยยางยายอ้อยก็ใส่อัน บ่ทันเหลือดอกจ้ะเพราะว่า ปุ๋ยมันเบิดเนาะแต่ครบบ่อยู่ มันบ่มีผู้ไปซื้อปุ๋ยให้ยายอ้อยขึ้นง้อขับรถไป รถเก่งยายอ้อยคันเก่าแล้วขับแล้วมันคาดมันแข็ง ยายอ้อยขับแล้วยายอ้อยอยากปวดหัวเข่าเนี่ย เดี๋ยวรอตะหบมาให้ก่อน ช่วงนี้ฝนบ้านยายอ้อย ฝนตกทุกมื้อจ้ะเมื่อวานนี้ก็ตกแห้งแห้งเมื่อแรงวานเนี่ย อืมแล้ว <laughs> สดน้ำเบิดแล้ว <laughs> ผู้ใดบ่เคยกินน้ำตำมะม่วงกับข้าวหรอกมึงเด้อจ้ะแซ่บเด้ อืม เว้ย <laughs> อ้อยตำมะม่วงยายอ้อยก็ใส่ขิงอ่ะ ยายอ้อยว่าอีลอง ก็สิลองอัน ใส่พริกอย่างบ่ทันกล้าอยู่ ต้องก็มากิน ข้าวโพดกวนกันเนาะ ขนาดบ่ค่อยมีแดดนะ ฝนตกอยู่ปานใดก็ฮ้อนเอาอย่าง ชิมอันนี้กัน <laughs> อันนี้ข้าวโพดกวนนะ ยายอ้อยกวนใส่มะพร้าวอ่อนยายอ้อยบ่เอาน้ำกะทิใส่เอาตอนมะพร้าวอ่อนใส่ เอาเรากันผูนออกไว้กัน กินแล้วแล้วพันเนี่ย เดี๋ยวอ้อยกินจะเบิด เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะน้อยยายอ้อยก็กินล้างกล้องเบิดแล้วล่ะคอยหยิบไป <laughs> จ้าเท่านี้แหละจ้า ถ้าบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงก็ กินกับยายอ้อยเลยเด้อจ้า มากินตำมะม่วง กับยายอ้อย <laughs> เดี๋ยวจะคำกัน สวัสดีจ้า